สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ผม Mond CEO อีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้านี่ครับผมนะที่ผมได้สั่งมาจาก Lazada นี่ครับก็จะเป็นอะไรนั้นก็ไปชมกันเลยครับ โอเคครับก็พัสดุก็มันเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านะครับ ก็นี่นะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ส่งมาจาก จังหวัดปทุมธานีนะ ก็ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมา แกะกันเลยนี่ครับผมนะก็หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมทำคลิปรีวิวเยอะจังอะไรอย่างนี้นะครับก็ผมเพิ่งสั่งมานะครับแล้วทีนี้แบบคลิปมันต่อกันพอดีนะครับมันก็เลยแบบบังเอิญเกินไปนะครับตอนแรกก็ว่าจะเว้นนะครับแบบว่า ยังไงอะคลิปรีวิวแบบ คลิปหนึ่งแล้วก็ผ่านไปอีกสัก3คลิปแล้วค่อยมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่มันติดกันเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะมา แกะกันเลย จะได้รู้กันเลยนะครับว่าคืออะไรนะ นี่นะฮะ เห็นไหม ก็ห่อ อะไรอะกันกระแทกหรือว่าบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ นี่ของของเรานะครับเดี๋ยวให้ดูทางนี้ ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นประแจบล็อกนะ เนี่ยมันจะเป็นชุดประแจบล็อกเลยนะครับ ประมาณนี้เลย รุ่นอะไรไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูกันโอเค เอาขยะออกไปก่อน เราจะมาเปิดดูกันเลยนี่ครับผมนะ นี่ เปิดเลยนะ ดู ว้าวโอ้โห ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนโอ้ดูด้านในดิ เนี่ย ด้านในยังมีกันกระแทกมาอีกอันนึงอะนะครับ เป็นแบบเป็นโฟมกันกระแทกนะเป็นโฟมบางๆอะไรเงี้ยแต่น่าจะกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย โอ้ยเท่ โคตรเฟี้ยวเลยครับทุกคน เราจะมีอุปกรณ์ซ่อมรถละ ดูอย่างแรกเลยนะพระเอกของเราเลยไม่มีคือทำไม่ได้นะ นี่นะครับ ก๊อกแก๊ก รู้สึกว่าขนาดมันจะเล็กไปนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้นะในรูปมันใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยดูเทียบกับมือผมอะเห็นไหม เท่ากันเลยเว้ย นั่นแหละ แต่น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับ น่าจะแข็งแรงอยู่ ต่อไป เป็น เดี๋ยวดิ เป็นไขควงนะครับ โอ้โห ไขควงก็ น้ำหนักไม่ค่อยต่างกับอันนี้เลยนะครับ น้ำหนักใกล้เคียงกันเลยนะ ไขควง นะครับ ที่แบบ สามารถใส่อันนี้ได้นะ เนี่ย มันสามารถใส่กันได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าชิ้นส่วนมันจะไม่ครบนะครับ ไม่ครบจริงๆด้วย เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันขาดอะไรนะ นี่นะครับ ขาด1อันนะครับ เห็นไหม ตรงช่องว่างอ่ะ เนี่ย ขาด1อันนะครับ ก็เจอตำหนิข้อบกพร่องแล้วนะครับ ก็ ขาดลูกบล็อก1อันนะครับ ดูในรูปเขาไม่ขาดนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม แต่อันนี้มันขาดนะ นั่นแหละ ดูในรูปไม่ขาดนะครับ แสดงว่าเขาน่าจะ ไม่ลืมก็อะไรสักอย่างนะครับ แต่แบบเขาอาจจะไม่ได้เช็คของนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ไม่เป็นไรหรอก หายอันเดียวเอง แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นแบบ ข้อต่อแบบว่าหมุนได้นะครับ หมุนได้360เลยนะ เนี่ย ข้อต่อนะครับ หมุนได้ แบบสามารถเอาแบบเอาไว้แบบไขช่องลึกๆแล้วก็หมุนอะไรเงี้ย แบบไม่ถนัดมืออะไรเงี้ยนะครับ ก็หมุนได้นะ ปรับองศาได้ แล้วก็มีอะไรอีก มีตัวนี้นะครับ คล้ายๆตัวทีเลยนะ แต่ว่ามันจะสั้นนะครับ แบบใช้แบบแรงเยอะๆอะไรเงี้ย ก็แบบหมุนอย่างเงี้ย นะครับ ก็โอเค รูดได้นะ ก็เอาไว้ก่อน นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรครับท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับ ก็เอาไว้ก่อน ส่วนอันนี้ มันสามารถงอได้นะครับ แต่มันแข็งมากเลย ดูดิ เนี่ย งอได้แต่มันแข็งมากเลยเว้ย มันจะหักไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะไม่งอดีกว่านะครับ เนี่ย มันแข็งนะครับ ดู แบบงอได้แค่นี้เองอ่ะ เนี่ย ได้แค่เนี้ย มันแข็งนะครับ ก็เราจะไม่ต้องยุ่งกับมันมาก แล้วก็อันนี้ตัวต่อนะครับ ตัวต่อเพื่อให้มันยาวขึ้นนะ เนี่ย ก็สมมุติว่าที่มันแคบใช่ไหม ก็เอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เอามาต่อเข้ากับตรงนี้นะ เดี๋ยว ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย มันจะได้ยาวกว่าเดิมนะฮะ ต่อไปคืออะไร อันนี้ก็จะเป็น ก็ตัวทำให้มันยาวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะสั้นกว่านะครับ สั้นกว่ากันนะ เนี่ยประมาณนี้เลย เห็นไหม นะครับ ก็อันนี้อันสุดท้ายนะ จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับตัวเล็กนะเห็นไหม หกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับมีอยู่3อันนะครับ เนี่ย3อัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ มีแค่นี้แหละนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก เป็นพวกแบบว่า แบบหกเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะมันจะเป็นแบบตามขนาดตามไซส์มันนะครับ มีรูปดาวด้วยนะ เนี่ย เป็นแบบเป็นรูปดาวอ่ะเห็นปะ ตรงปลายมันเป็นแบบแฉกๆเงี้ยรูปดาว นั่นแหละนะครับ ตรงนี้มันไม่สามารถถอดได้นะเนี่ย มันแยกกันไม่ได้นะครับมันถอดไม่ได้นะเห็นไหม ถอดไม่ออกนะครับ แล้วก็ มีอันนี้ด้วยนะ มีหัวแฉกด้วยนะคล้ายๆไขควงเลยนะครับเผื่อน็อตตัวไหนมันแบบยาวเกินอะไรเงี้ยก็แบบขี้เกียจใช้ไขควงหมุนนะก็เอาอันนี้ก็แก๊กหมุนได้นะครับถ้ามันแน่นด้วยนะ ก็ดีนะครับ แล้วก็มีปากแบนอีกนะครับเนี่ย มีทุกขนาดเลยก็ว่าได้นะครับ ปากแบนนะไม่ใช่ทุกขนาดทุกชนิดเลยนะครับ ปากแบนก็มีนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย กล่องก็ใหญ่อยู่นะ แต่เสียดายนะครับขาดลูกบล็อก1อันนะ ทุกคนอยากรู้ราคากันหรือเปล่าครับ ผมจะบอกไว้นะที่นี้เลย ราคามันอยู่ที่182 บาท ครับ ตบมือ ก็คือราคามันถูกมากเลยนะ แต่แค่ว่ามันมีข้อบกพร่อง นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ กล่องก็เล็กๆพอได้นะ เท่ากับมือผม2อันเลยดูดิ เท่ากันเลยนะความกว้างไม่ความยาวอ่ะเนี่ย แต่ถ้าความกว้างก็เท่ากับมือหนึ่งนะครับความกว้าง ก็เราจะเก็บไว้ก่อนนะประมาณนี้เลย โอเคครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Mond CEO เช่นเคยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
djsr.com.